สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาสวัสดีกันที่นี่เลยบ้านกัตติยาของเรานะคะกัตติยานี่ก็คือเป็นชื่อของนามสกุลของเรานะคะทุกคนบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นชื่อเนาะเป็นนามสกุลนะคะแล้วก็ส่วนไหมนี่คือพิสมัยเนาะอ่ะแล้วทีนี้นะคะวันนี้เราก็จะมาจัดดอกไม้หลังจากที่ไม่ได้จัดดอกไม้ให้เพื่อนๆดูนานมากเลยนะคะแล้วก็เอ่อช่วงนี้ก็นี่เลยปั๊มดอกไม้ทำหลายอย่างวันนี้ก็พนักงานใหม่น่าจะไม่มานะเพราะว่าติดติดธุระเนาะฝนตกด้วยแล้วก็วันนี้ก็เป็นหยุดวันอาทิตย์เนาะก็มีลูกเล็กก็น่าจะอยู่กับครอบครัวด้วยนะคะเราก็มาเตรียมพร้อมนะคะตอนนี้ก็พร้อมรับลูกค้านะคะใครที่สนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะส่วนดอกไม้ก็เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะคะว่ามีดอกประมาณไหนนะคะก็มีเยอะเลยนะลิลลี่ชบาก็มีหลายอย่างเนาะแล้วก็มีหน้าวัวนะคะแล้ววันนี้ก็กระดาษที่ชุบเมื่อวานน้องมาปั๊มก็ปั๊มไม่ได้นะทุกคนก็เลยต้องเอ่อกลับไปวันนี้ก็เราก็จะมาปั๊มแทนเนาะก็จะมาจัดดอกไม้สักพวงหนึ่งให้เพื่อนๆดูเนาะอาจจะเป็นพอดีมีสีนี้เหลืออยู่นี่สีนี้เหลืออยู่ แล้วก็มีกระดาษด้วยเราก็เลยจะ จัดสีนี้ก็แล้วกันเนาะสีหวานๆเนาะวันอาทิตย์วันนี้หยุดวันเดียวนะที่ก็เอ่อ เมื่อวานก็ไปขึ้นเวรนะคะเป็นเวรตรวจการ อ่าพอปีงบประมาณใหม่ก็มีงานใหม่เข้ามานะมีเวรตรวจการเข้ามาอีกหนึ่งวันก็จะเหลือวันหยุดน้อยลงนิดนึงนะคะก็ วันนี้เดี๋ยวจะเปิดเครื่องทิ้งไว้ก่อนสักสามสิบนาทีเนาะสามสิบนาทีก่อนหน้านั้นเราก็จะมาจัดพวงหรีดให้กับเพื่อนๆก่อนวันนี้ที่เราชุบสีมีสีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวก็จะพาไปดูกันนะคะวันนี้ฝนตกนะทุกคนที่ไหนฝนตกบ้างส่วนเพื่อนๆที่อยู่ทางภาคอีสานนะคะเห็นฝนตกแล้วก็มีน้ำท่วมมีถนนขาดอะไรเยอะเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านถ้าหากเดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะอยู่ที่บ้านก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะไปมาทำงานกันค่ะ ค่ะสำหรับกระดาษนะคะเราก็ได้ทำไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนาะตื่นมาก็ทำกระดาษไว้สีที่ชุบไว้เนี่ยค่ะทุกคน ก็ สีเขียว สีเขียวเยอะเลย นี่ก็จะเป็น หน้าวัวอันนี้เป็นดอกนะพอทำเสร็จแล้วก็สวยเดี๋ยวเอาให้ดูอันนี้สีฟ้านะคะแล้วก็เอ่อเครื่องเดี๋ยวไปเปิดเครื่องก่อน เครื่องก็อย่างที่บอกนะจะมีปั๊มลมเนาะแล้วก็มีเครื่องเมื่อวันเนี่ยเมื่อคืนฝนตกฝนตกทุกวัน เลยต้องแบบคุมทุกวันเลย ก็คุมแล้วเราก็จะมา เปิดเครื่อง เปิดเครื่องก็เสียบปลั๊กเนาะ เนี่ย ก็ใช้แผ่นความร้อนเนาะ เสียบปลั๊กก่อนแล้วก็มาเปิดความร้อน ความร้อนส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่ร้อยห้าสิบ แล้วก็เพราะเพราะว่า อ่าช่วงแรกเนี่ยเราก็จะเปิดไว้ที่ร้อยแปดสิบก่อน ให้มันร้อนก่อน อย่างนี้นะ อ่าเปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะก็จะเป็นความร้อนของด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะทุกคนแบบนี้นะ นี่เป็นลิลลี่เนาะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยน้องแผ่ไว้เต็มเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่เมื่อวานน้องเขามาปั๊มสีนี้นะชมพูหวานจังเลยเนาะ เออแล้วก็ มันไม่แห้งเขาก็เลยกระจายไว้แบบนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาปั๊ม นี้นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบนล่าง เนี่ยแผ่นความร้อนก็จะมีด้านล่างแล้วก็ด้านบนนี้ นะคะ เวลาเราซื้อเครื่องก็ต้องมาซื้อไอ้พวกนี้แล้วด้วยนะคะซื้อ อ่า ตัวที่เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์ปั๊ม แล้วก็พิมพ์ตัดแบบนี้อีกต่างหากนะอันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ตัดพอตัดแล้วก็เอากระดาษมาเข้าตรงนี้มันไม่ได้ซื้อเครื่องแล้วก็เบ็ดเสร็จไปเลยนะทุกคน แล้วก็โอ้ลวดเมื่อวานน้องทำลวดเหลือเยอะเลย ทำลวดใช้ลวดใช้กาวนะคะก็เนี่ยใช้ลวดลวดก็แพงขึ้นนะช่วงนี้ ก็นี่เลย พร้อมกับบรรยากาศของการฝนตกนะแล้วก็อ่ะตอนนี้เรา อ่ะเปิดเครื่องทิ้งไว้เราก็จะมา ให้ดูดอกที่เราทำเสร็จเนาะแป๊บนึง เมื่อคืนฝนตกก็เลยต้องเก็บนี้มาไว้ด้านใน ลิลลี่ที่เรามีตอนนี้นะก็เลยเยอะเลย สีขาว นี่นะที่เราทำเนาะ เขียวขาวเหลือง ก็มีกล่องกันเต็ม <laughs> มีฟ้าขาวนะ เป็นฟ้าขาวเนี่ยอันนี้ก็เป็นชุดกันได้ สีฟ้าสีเหลืองก็มีนะคะสีเหลือง สีม่วงขาว อ่าอันนี้ก็ ชมพูม่วง แล้วก็สีที่เราทำเสร็จก็นี่เลยสีเขียว แล้วก็เขียวขาวเดี๋ยวจะเอาไป นับแล้วก็จัดเข้าถุงเนาะ แล้วก็สีฟ้า วันนี้สีเขียวค่ะทุกคนนี่เลยเขียวขาวสวยมากนี่เลย พอจัดออกมาแล้วก็ จัดกลีบออกแล้วก็ ดอกใหญ่เลยนะคะ สวยมากใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะ อันนี้ก็ครบแล้วห้าสิบดอกพอทำเสร็จพันก้านเสร็จนะคะเราก็จะมาจัดใส่ถุง นี่เลยก็จะมาใส่ถุงกัน สวยๆกันเลย นี่ทำเพิ่งเสร็จเลยนะเนี่ย อืม วันนี้ก็ หยุด ก็เลย มีเวลานิดนึง ช่วงนี้กำหนดเวลาได้ไม่แน่นอนนะทุกคน ที่เราชุบๆสีไว้เนี่ยก็ ปั๊มได้บ้างไม่ได้บ้าง สีแต่ละรอบก็ ไม่ค่อยเหมือนเดิม จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆซื้อเนี่ยเราก็อยากให้ รับสีที่มันมีเลย ก็จะได้เห็นเลยว่าดอกยังไงสียังไง บางครั้งมันก็เพี้ยนนะ <laughs> คนชุบสีก็เพี้ยนเหมือนกัน เฮ้ยอันนี้ดอกถุงใหญ่ไปหรือเปล่า น่าจะซื้อถุงเบอร์ผิด เพราะว่าเราจะซื้อมาใส่กลีบด้วย แล้วก็ซื้อมาใส่ ดอกด้วย ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ น่าจะหมด ถุงเบอร์เล็กน่าจะหมด เวลาใส่ก็พยายามใส่ดอกออกข้างนอก เพื่อนๆจะได้มองเห็น กว่าจะได้แต่ละดอกนะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆเนาะ ตัดกลีบชุบสี ปั๊มเข้าดอก ทำก้าน อ่านี่เลย ตั้งใจมานอนเฝ้าเรานี่เลย ถุงเงิน อ๋อ ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอโชว์หน่อยดิ โชว์หน่อย โชว์หน่อย อ่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาจัดดอกไม้กันนะคะ สักหนึ่งพวงเนาะ เพราะว่าห่างหายไปนาน เผื่อเพื่อนๆคิดถึงนะ เป็นแบบเดิมนี่แหละ แต่ว่าสีอื่นเฉยๆเนาะ ก็ดูตามนะ คลิป จัดไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเลื่อนลงนิดนึง เขาก็ยังหิ้วนะ เป็นยังคงอยู่บ้านอยู่ล่ะ เข้าไปทุกอย่าง ค่ะทุกคนหลังจากที่เราจัดพวงหรีดเสร็จแล้วนะ วันนี้ก็มาปั๊ม กลีบดอกไม้กันต่อเลย นี่เลย วันหยุดสุดคุ้มนะคะทุกคนวันนี้ กว่าจะปั๊มก็ ต้องเปิดทิ้งไว้ประมาณสักสามสิบนาทีนี่เลย สีชมพู สวยหวานเลย <laughs> สวยหวานแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะ เอฟ ไว้รอเลยก็ได้นะ สั่งไว้ก่อนเลย ชมพูเขียว สีหวานหวาน คนทำชอบสีหวานหวาน นี่ สวยนะ ก็แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนก็นั่งปั๊มไปเรื่อยๆ จนจะเสร็จอ่ะ ก็เหมือนเดิมอ่ะ อะไรนะ ถุงนึงก็ สี่ร้อยห้าสิบกีบ นั่งไปเถอะ กว่าจะเสร็จ อ่ะ โอเค นั่งไปเพลินไปนะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งฟังพอดแคสต์ ดู YouTube ฟังนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ เป็นเพื่อน ดีที่วันนี้อากาศดี มีฝนตกเนาะ ก็เลยอากาศดี ปกติก็จะเปิดพัดลมนะคะ เปิดพัดลม เพราะว่าตรงนี้มันจะร้อนเนาะ แต่วันนี้อากาศดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปิด ปั๊มเองด้วยนะวันนี้ สีนี้ปั๊มเอง เมื่อวานก็เข้าดอก ที่เอาไปที่ทำงานด้วยเนาะ เวลาทำคลิปเราก็เลยไม่ค่อยจะมีเนี่ยทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ทำงานแล้วเนี่ย ทำไมทำคลิปตอนมืดมันก็ไม่ค่อยสวยเนาะ เพราะว่าเราตื่นมาตอนเช้าๆแล้วก็มาทำตอนมืด ก็ถ่ายไปงั้นแหละ เพื่อนๆก็อุตส่าห์ดูให้เนาะ <laughs> บางครั้งมันก็มืดไปนิดนึง แสงไฟ ไม่ค่อยมีแสงธรรมชาติ ก็อยากทำ อยากทำทุกวันแหละคลิปอะ แต่บางครั้งมันเวลามันมีน้อยเนาะ ตอนเย็นก็มาถึงแค่ให้อาหารไข่กับอาหารไก่กับส่งไข่นี่ก็หมดเวลาละ อย่างนี้นะ แล้วเราก็จะปั๊มไปเรื่อยๆ ปั๊มไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจนเสร็จหมดถาด อันนี้ไม่ใช่แค่นี้นะ ตรงข้างหลังนี่อีก อันนี้เขาตากไว้เมื่อวาน น้องที่ว่ามาปั๊มหล่อนอนเฝ้าเลยนะ มิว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 แม่
อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อย สวยหวาน ชมพูเขียวกันเลย ตอนนี้ก็เสร็จก็นี่เลย ก็จะไปส่งไข่นะคะ ก็ยังไม่ได้ส่งเลยเนี่ย สองวันแล้ว ไปส่งไข่แล้วก็ไปส่งดอกไม้นะ เพื่อนๆสั่งดอกไม้สั่งกระดาษ เราก็จะไปส่งดอกไม้แล้วก็สั่งส่งกระดาษด้วยนี่เลย ก็เอ่อใครที่สั่งมาเนาะ ถ้าเรามีเวลาทันเราก็ไปส่งเลย เพราะว่ามันจะได้ทัน อันนี้ก็ลูกสาวขอแวะไปที่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาท ก็เอาใจเขาสักหน่อย พรุ่งนี้สอบนะ สอบอีกสองวัน ก็ต้องทำหลายหน้าที่เนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ